เวทนา สมุทัยสัจจะนิเทศสมุทัยสัจเจนะ ตัวแรกเอาทั้งสามทั้งวิบก่อนเนาะ แล้วก็ ตอนหลังๆเอาเฉพาะสามอย่างเดียววิบไปรวบปึ๊บเลย ปุจฉา
สมุทัยสัจเจนะเยธัมมา
ขันธ
สังฆเหนะสังฆหิตา อายตนะสังฆเหนะสังฆหิตาธาตุสังฆเหนะสังฆหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาสมุทัยสัจจานี้นับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นโลภะเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเตเกนะขันเทนะเอเตนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือโลภะเจตสิกธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือโลภะเจตสิกเวทนาสัญญา
ปุจฉาสั้นนะปุจฉา
เตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสะหายตเนหิทัสสะหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10และไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสุขุมรูปนิพพาน
ไปนี่เอาสามหนึ่งเดียว ปุจฉา
ปุจฉา สัทธินทริเยนะเยธัมมาสังฆสังฆเหนะสังฆหิตา อายตนะสังฆเหนะสังฆหิตาธาตุสังฆเหนะสังฆหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
สัตทิน
สีนี้
นับ
นับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นสัทธาเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสัทธาเจตสิกธรรมายตนะธรรมชาติบางส่วนคือสัทธาเจตสิกเวทนาสัญญา
วิริยินทริยนิเทศ
ปุจฉาวิริยินทริเยนะเยธัมมาขันธสังฆเหนะสังฆหิตาอายตนะสังฆเหนะสังฆหิตาธาตุสังฆเหนะสังฆหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาวิริยินทรีย์นี้ ประกอบกับสังขารสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นวิริยะเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา
นับ
สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือวิริยะเจตสิกธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือวิริยะเจตสิกเวทนาสัญญา
สตินทริยนิเทศปุจฉา
ปุจฉา สตินทริเยนะเยธัมมาขันธสังคเหนะสังคหิตาอายตนะสังคเหนะสังคหิตาธาตุสังคเหนะสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตาสตินทรีย์นี้
นับ
นับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นสติเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาติหิขันเทหิเอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือสติเจตสิกธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสติเจตสิกเวทนาสัญญา
ปัญญินทริยนิเทศปุจฉา
ปัญญินทริเยนะเยธัมมาขันธสังคเหนะสังคหิตาอายตนะสังคเหนะสังคหิตาธาตุสังคเหนะสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา ปัญญินทรีย์นี้นับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นปัญญาเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะ สัตตหิธาตุหิสัมปยุตตา เอเกนะขันเทนะ เอเกนายตเนนะ เอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ ประกอบกับขันธ์สามคือ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือ ปัญญาเจตสิกธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือ ปัญญาเจตสิกเวทนาสัญญา
อวิชชานิเทศอวิชชายะปุจฉา
ปุจฉา อวิชชายะ เยธัมมาขันธสังฆเหนะสังคหิตา อายตนะสังฆเหนะสังคหิตาธาตุสังฆเหนะสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา อวิชชานี้ มาสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นโมหะเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้ สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตา เอเกนะขันเทนะ เอเกนายตเนนะ เอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ ประกอบกับขันธ์สามคือ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือโมหะเจตสิกธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือโมหะเจตสิกเวทนาสัญญา
ผัสสะในปฏิจจผัสสะนิเทศ
สลายตนะปัจจยาปัสเสนะ
สลายตนะปัจจยาปัสเสนะกปัสเสนะ ปุจฉา
ปุจฉา สลายตนะปัจจยาผัสเสนะผัสเสนะ เยธัมมาขันธสังคเหนะสังคหิตา อายตนะสังคเหนะสังคหิตา ธาตุสังคเหนะสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
ผัสสะที่เกิด
ขึ้นโดยอาศัยสลายตนะเป็นเหตุผัสสะนี้นับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นผัสสะเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้ สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือผัสสะเจตสิกธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือผัสสะเจตสิกเวทนาสัญญา
ปุจฉา
ปุจฉาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมา เอเกนะขันเทนะทัสสหายตเนหิทัสสหิธาตุหิวิปยุตตา เอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10และไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสุขุมรูปนิพพาน
จบ สังขารขันธ์เจตสิก49เนี่ยจบสองกระดานนี้ ปัญหานิเทศ ปุจฉา อะไรเป็นเหตุเกิด
เวทนาปัจจยาตัณหายะ เยธัมมา ขันธสังคเหนะสังคหิตา อายตนะสังคเหนะสังคหิตา ธาตุสังคเหนะสังคหิตาเตธัมมาตีหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา ตัณหา
ที่เกิดขึ้นโดยอาศัยเวทนาเป็นเหตุ ณสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นโลภะเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตา เอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือโลภะเจตสิกธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือโลภะเจตสิกเวทนาสัญญา
เอาสลับกันก็ได้นะสามวิบสามวิบอันนี้เป็นวิบไป เดี๋ยวปุจฉายาวไม่ได้เอาวิบ ปุจฉา
อุปายาเสนะเยธัมมาขันธสังคเหนะสังคหิตา อายตนะสังคเหนะสังคหิตาธาตุสังคเหนะสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตา อุปายาสานิ ณสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นโทสะเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขันเทนะทัสสะหายตเนหิทัสสะหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกาย
ธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10และไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสุขุมรูปนิพพาน
ตัวนี้เป็นสัง เจตนายะ ปุจฉา
ปุจฉาเจตนายะเยธัมมา ขันธสังคเหนะสังคหิตา อายตนะสังคเหนะสังคหิตาธาตุสังคเหนะสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา เจตนานี้นับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นเจตนาเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาตีหิขันเทหิเอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือเจตนาเจตสิกธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือเวทนาเจตสิกเวทนาสัญญา
อธิโมกขนิเทศเป็นวิปยุต ปุจฉา
อธิโมกเขนะเยธัมมา ขันธสังคเหนะสังคหิตา อายตนะสังคเหนะสังคหิตาธาตุสังคเหนะสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตาอธิโมกวินับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นอธิโมกเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไรวิสัชนาเตธัมมาเอเกนะขัน เหนะทัสสะหายตเนหิทัสสะหิธาตุหิวิปยุตตาเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10และไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสุขุมรูปนิพพาน
มนสิการเป็นสัมปยุต ปุจฉา
ปุสามนสิกาเลนะเยธัมมาขันธสังฆเหนะสังฆหิตาอายตนะสังฆเหนะสังฆหิตาธาตุสังฆเหนะสังฆหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตามนสิการเหล่านี้ น่าสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นมนสิการเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไรวิสัชนาเตธัมมาติหิขันเทหิ เอเกนายตเนนะสัตตหิธาตุหิสัมปยุตตาเอเกนะขันเทนะเอเกนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์สามคือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือมนสิการเจตสิกธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือมนสิการเจตสิกเวทนาสัญญา
ตัวนี้เป็นวิ ปริว่าไงคะปริ
ปามา
ตัวนี้
ปามาเสหิเจวะปามาเสหิจะธัมเมหิ
เสหิจักธรรมเม เมื่อกี้อาจารย์บอกไปเลยนะเป็นวิปเหรอเป็นสัก วิป ปุจฉา
ปุสา ปรามาเสหิธัมเมหิ ปรามาเสหิเจวะปรมัตเถหิจะธัมเมหิเยธัมมาขันธสังฆเหนะสังฆหิตาอายตนะสังฆเหนะสังฆหิตาธาตุสังฆเหนะสังฆหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิวิปยุตตา
ปรามาสะธรรม
ปรามาสะปรมัตถธรรมเหล่านี้ ไม่สงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นทิฏฐิเจตสิกโดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุเท่าไร วิสัชนาเตธัมมาเอเตนะขันเทนะทัสสหายตเนหิทัสสะหิธาตุหิวิปยุตตาเอเตนายตเนนะเอกายธาตุยาเกหิจิวิปยุตตาสังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ไม่ประกอบกับรูปขันธ์หนึ่งโอลาลิกายตนะ10โอลาลิกธาตุ10และไม่ประกอบกับธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือสุขุมรูปนิพพาน
อันนี้เป็นสัมปยุต ภาษาบาลีอะไร
คันเถหิเจวะคันธะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ อุปาทานเนหิเจวะอุปาทานะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ
ถ้าจำได้สักตัวเดียว ก็ได้หมดแล้วอาจารย์ทำเครื่องหมายตกให้ อาจารย์ทำเครื่องหมายตกให้ถ้าไม่มีเครื่องหมายตกก็ยากเลย ปุจฉา
ปุจฉา คันเทหิเจวะคันธะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ อุปาทานเนหิเจวะอุปาทานะสัมปยุตเตหิจะธัมเมหิ เยธัมมา ขันธสังคเหนะสังคหิตา อายตนะสังคเหนะสังคหิตาธาตุสังคเหนะสังคหิตาเตธัมมากติหิขันเทหิกติหายตเนหิกติหิธาตุหิสัมปยุตตา
ขันธ
สัมปยุตธรรมอุปาทานะอุปาทานะสัมปยุตธรรมเหล่านี้ นับสงเคราะห์สังขารขันธ์เจตสิก49เว้นโลภะทิฏฐิที่ในทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่โดยความเป็นสังขารขันธ์ธรรมายตนะธรรมธาตุได้สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ประกอบกับขันธ์อายตนะธาตุได้เท่าไร วิสัชนาเตธัมมา ตีหิขันเธหิ เอเกนายตเนนะ สัจจถิธาตูหิสัมปยุตตา เอเกนะขันเทนะ เอเกนายตเนนะ เอกายธาตุยาเกหิจิสัมปยุตตา สังขารขันธ์เจตสิก49เหล่านี้ ประกอบกับขันธ์สามคือ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์วิญญาณขันธ์มนายตนะหนึ่งวิญญาณธาตุเจ็ดและประกอบกับสังขารขันธ์บางส่วนคือ โลภะทิฏฐิที่ในทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่ ธรรมายตนะธรรมธาตุบางส่วนคือ โลภะทิฏฐิที่ในทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตสี่เวทนาสัญญา
อากาศน่านอน